สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel วันนี้เราจะมาพร้อมเมนูโอวัลตินชงขวดพร้อมดื่ม สูตรนี้ไม่ต้องเติมน้ำแข็งค่ะ เปิดฝาแล้วก็ทานได้เลย เน้นรสโอวัลตินแบบเข้มๆชัดๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเราก็ไปดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่า ส่วนผสมแรกจะเป็นโอวัลตินแนะนำให้ซื้อโอวัลตินสูตร 3 นะคะ จะมีปริมาณโกโก้เข้มข้นที่สุดค่ะ เหมาะสำหรับผู้ประกอบการถุงละ 1 กิโลกรัม 142 บาท นมข้นหวานฟอลคอนตกกระป๋องละ 17.33 บาท ปริมาณ 380 กรัม นมข้นจืดฟอลคอนซื้อเป็นแพ็คเหมือนกัน 17.33 บาท ปริมาณ 368 ml อย่างสุดท้ายน้ำร้อนค่ะ เอาไว้ละลายส่วนผสมทั้งหมด ครบแล้วค่ะ มีแค่ 4 อย่าง ไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เริ่มจากการชั่งผงโอวัลตินสูตร 3 คลิปนี้เราจะใช้โอวัลตินอยู่ที่ 120 กรัม เดี๋ยวลิจะตักให้ดูเผื่อคนไม่มีเครื่องชั่งนะคะ 1 ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกงแบบพูนๆอย่างนี้อยู่ที่ประมาณ 15-17 กรัม ดังนั้นถ้าไม่มีเครื่องก็ให้กะประมาณ 8 ช้อนโต๊ะหรือช้อนแกงพูนๆค่ะ นมข้นจืดเราจะใส่ที่ปริมาณ 160 ml สูตรนี้เราจะไม่ใส่ครีมเทียมเลยนะคะ เนื่องจากเราต้องการให้รสชาติของโอวัลตินชัดเจนมากๆ ถ้าใส่ครีมเทียม ความมันของครีมเทียมอาจจะไปกลบความเข้มของโอวัลตินค่ะสำหรับนมข้นหวานสูตรนี้เราก็จะใช้เท่ากับนมข้นจืดเลยนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 160 ml สูตรนี้เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ เพราะตอนที่เทสลองแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเนี่ยมันหวานเกินไปค่ะ เนื่องจากในตัวโอวัลตินมีความหวานอยู่แล้วค่ะ คนนมข้นจืดกับนมข้นหวานให้เข้ากันดีนะคะ ให้เหมือนเราทำนมผสมใช้เองค่ะ แล้วก็มาเตรียมเหยือกหรือภาชนะที่สะอาดค่ะ เทน้ำร้อนลงไปตวงปริมาณ 1,000 ml จากนั้นเทผงโอวัลตินสูตร 3 120 กรัมลงในน้ำร้อน ซึ่งผงโอวัลตินจะแข็งตัวเร็วกว่าผงชนิดอื่นๆนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยออกมาให้หมดถ้วยค่ะ คนโอวัลตินกับน้ำร้อนให้ละลายเข้ากันดีก่อน จากนั้นก็ตามด้วยนมผสมเป็นอย่างสุดท้ายคือ นมข้นหวาน 160 และนมข้นจืด 160 ค่ะ ครบแล้วจ้า แล้วเราก็มาคนส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างเลยให้เข้ากันดีอีกทีนึงค่ะปริมาณน้ำโอวัลตินที่รวมส่วนผสมทุกอย่างแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,300 นิดๆค่ะ ถ้าใช้ขวด 250 ml จะอยู่ที่ประมาณ 5 ขวดค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยพร้อมเทใส่ขวด สำหรับขวดก็จะมีการติดโลโก้สติกเกอร์ก่อนนะคะ ถ้าร้านไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ข้อดีของการติดโลโก้คือ เราสามารถใส่ที่ตั้งแล้วก็เบอร์โทรลงไปในฉลากได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่ซื้อไปกินแล้วถูกใจอย่างนี้เขาจะสามารถดีลกับเราได้โดยตรงค่ะ ก็คือติดต่อมาทางเบอร์ที่เราใส่เอาไว้เลย เป็นการเปิดโอกาสในการขายกับเราด้วย แต่ถ้าใครยังไม่มีงบทำก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเริ่มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็พัฒนากันต่อไปค่ะ เนื่องจากลี่เป็นคนชอบทดลองนะคะ ดังนั้นลี่จะขอเทใส่แก้วตวงสเกล 250 ml ก่อนค่ะ ว่าพอเอาไปเทใส่ขวดแล้วมันได้ 250 จริงไหม โอเคค่ะ ปรากฏว่า 250 เนี่ยอยู่ที่คอขวดพอดีนะคะ เกือบจะล้นเลยทีเดียว จากนั้นก็กรอกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ครบทุกขวดค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเว้นพื้นที่ให้ลูกค้าเขย่านิดนึง ใส่ประมาณ 240 ml ก็ได้ค่ะ ลดลงไป 10 ml จะได้มีพื้นที่ในการเขย่าเพิ่มสำหรับขวดถ้าเกิดเราขายแบบไม่เกิน 3 วัน ตั้งบูธงานสัมมนา หรือว่าแจกโรงทานที่แบบวัน 2 วันหมดอย่างนี้ ไม่ต้องนึ่งขวดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราทำตามร้านขายส่งที่จะให้อยู่ได้นานๆประมาณ 7 วัน ก็ให้นึ่งขวดสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่มันจะได้อยู่นานๆ หลังจากใส่ขวดแล้วปิดฝาแช่ตู้เย็น โอวัลตินจะอยู่ได้ประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ วันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ยรสชาติจะดีที่สุดนะคะ หลังจากนั้นรสชาติก็จะจางลงเรื่อยๆค่ะขั้นตอนสุดท้ายปิดฝาบรรจุภัณฑ์วางฝาลงไปตรงๆแล้วก็หมุนให้เข้าล็อกเกลียวแน่นสนิทดีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนต้นทุนเดี๋ยวลี่จะคิดเอาไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ใครใช้ขวดไซส์ไหนก็ไปบวกกำไรเพิ่มจากราคาทุนที่ลี่คิดไว้ให้ได้เลยค่ะจบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสามารถกดติดตามได้ที่เพจชามาลีหรือ YouTube Ngamcheewa Channel จะได้ไม่พลาดสูตรน้ำอร่อยๆแบบนี้ ขอบคุณค่ะ